ครับนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้มาที่ บ้านลินฟ้า อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามเนาะครับเนาะ มื้อนี้ มาเยี่ยมมาเยือนกัน อืม ตามภาษาพี่น้องเนาะ กะสิมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันครับมื้อนี้กะสิมี อิหยังอะเพิ่นว่าซอยจุเพิ่นว่ามีหลายอย่างอยู่เนาะครับเนาะ อ่าทุนเตรียมการไว้หมดเลยเด้นี่ เนื้อก็ใหม่ใหม่งามๆครับผมเนาะ
นี่ก้อยเสือ
ผมเพิ่นว่าก้อยเสือว่าซั่นครับ
ก้อยเสือมื้อนี้ได้เนื้อเสือมา
เออเนื้อเสืองามงามเนื้อก็งามครับอิหยังก็งาม เดี๋ยวถ้าแป๊บนึงครับผมติ
นี่จ้ะเนื้อเสือจ้ะ
เออกำลังเตรียมการอยู่นี่คุณแม่น้องเพิ่นเตรียมการอยู่
จ้ะ
เนื้องามงามครับอ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ อ่า อันดับแรกเฮ็ดหยังคุณแม่น่ะ
สิซอยเนื้อเสือกันจ้ะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมากินข้าวนำกันเด้อ โอ้ย
ป้าเขามากินข้าวเด้อบัดนี้เด้อ
อ่า
เสียดไปถ่า
กำลังซอยครับ
จ้ะ กำลังซอยกันจ้ะ นี่จ้ะ
อ่า
เนื้อเสือคือเนื้อติดมันจ้ะ
เป็นเนื้อที่
จ้ะ
มีมันแทรกจักหน่อยครับผม
ซีกหนึ่งติดมันซีกหนึ่งเป็นเนื้อจ้ะ
ครับผม หั่นเนี่ยหั่นเป็นตอนสิแม่นบ่
จ้ะ
อืม
เอากันได้เด้อ ห้าคนข่อยลงไปลำมาหา
อ่า
ผสมกลับมาเด้อบัดนี้เด้อ
ครับป้ามันมาจากธุระเอิ้นเพิ่นมากินข้าวครับผมเพิ่นไปแล้วเพิ่นไปแล้ว เอาละอ่า ตอนนี้หั่น หั่นให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
จ้าหั่นจังซี่แหละจ้ะหั่นจนพ่อพุ่นละจ้ะ
อ่าฮะ อ่าครับผม อ่า
จ้า เนื้อเสือก็หั่นเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ครับผม
งามงามจ้ะเนื้อติดมันจ้ะ
อืม
หอมห่วยห่วย
บัดนี้ก็
มันนี่ก็สิหั่นสามสิบจีบจ้ะ
สามสิบกีบหรือผ้าขี้ริ้วดำนั่นเองครับผม
จ้ะ สามสิบจีบแล้วจ้ะ
มาคุณแม่แม่นบ่ได้ล้างเลยแม่นบ่
ล้างแล้ว
บ่โอ้นึกว่าเอา
จ้ะ ล้างแล้วก็สีนี่คือเก่า
เอาทั้งขี้งัวใส่พร้อม ครับผมก็หั่นคือกันล่ะครับผม
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นสิก้อยใส่คันบ่มีอันนี้ก็มันสิบ่แซ่บ
หั่น หั่นทีๆจ้ะ
มันสิบ่ได้รสชาติเดะ
ก้อย เนื้อเสือนี่ต้องหั่นทีๆเพราะว่ามันมันสิเหนียวจ้ะ
อ่า มันสิเหนียวว่าซั่นเพิ่นว่า
จ้ะ
อ่า
อ่า
ดิบๆแม่นบ่ดิบๆเลยเนาะ
จ้ะ
ดิบๆเลยแม่นบ่
ตับก็ต้องใจใส่จ้ะดิบแล้วจ้ะ
อืม
อ่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวปรุงก่อนจ้ะ
ตับบ่ต้องใส่อ่า อืม อ่าสำหรับเครื่องปรุงมีหยังแหน่คุณแม่เอาบอกเพิ่นเด้อน่ะ
พริกป่นจ้ะ
พริกป่น
ข้าวคั่วจ้ะ
ข้าวคั่ว
อันนี้เพียข้าวต้มแล้วนะจ้ะ
เออเพี้ย
อันนี้ก็ดีจ้ะ
ดีดีเลยน้องพร
น้ำปลาจ้ะ
น้ำปลาอย่างดีเลยครับผม
แล้วก็ชูรสจ้ะ
ชูรสขาดบ่ได้
สำหรับผักทางเคียงก็มี
มีสามเกลอคือเก่านั่นแหละ
ใบมะกรูด หอมผักชีจ้ะ
อืม
สามเกลือจ้ะ
อันนี้ผักเครื่องเคียงเพิ่น
หั่นเรียบร้อยแล้วจ้ะ
อ่าเรียบร้อยแล้วบาดนี้ เพิ่นสิจัดการนะครับผม
เดี๋ยวแกะเลือดจักหน่อยกัน
อืม เลือดก็ต้องสดเนาะทุกอย่างสดเบิดเลยครับผม
ทุกอย่างสดจ้ะ
อ่า เอาละครับ หลังจากที่เฮาหั่นทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้ะ
บาดนี้เอาจะใส่เครื่องปรุง
จ้ะพริกป่นจ้ะ
พริกป่น
ใส่เต็มที่เลยจ้ะ
โอ้
ยังแซ่บจ้ะ ข้าวคั่วจ้ะ
ข้าวคั่วข้าวคั่วคั่วเอง
จ้ะข้าวคั่วข้าวคั่วเองทุกอย่างจ้ะ อันนี้บานๆเท่าเนาะพื้นๆเท่าเนาะอันนี้ชูรสจ้ะไม่ต้องใส่หลายจ้ะ
ผงนัว
จ้ะใส่พอให้มันได้รสชาติจักหน่อยจ้ะ
เอาเกลืออยู่บ่
เดี๋ยวไม่ต้องใส่
เกลือบ่ใส่
น้ำปลาจ้ะ
น้ำปลา
จ้ะใส่เบิ่งก่อนเฮาจะค่อยซีมอีกค่ะเนาะ นี่ก็เพียจ้ะ
เพียนี่ให้ขม
เพียเฮาต้มไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะมาฮอดเฮาก็ต้มไว้จ้ะ
ขมอำลำเนาะ อื้อหือ
อันนี้น้ำจิ้มน้องพรจ้ะ ดีจ้ะดีสำเร็จรูปจ้ะ
ให้เกิดความกลมกล่อมอีก
จ้ะ ต่อไปเลือดจ้ะ ก้อยเขาบ่ต้องใส่เลือดหลายนะจ้ะเนาะเพราะมีสีสันจักหน่อยจ้ะ จ้ะ คนก่อนจ้ะ
คนให้เข้ากันบ่
คนให้เข้ากันก่อนจ้ะ
อ่า
อู้ยเนื้อเสือ มันหอมห่วยห่วยอยู่
อืม
คนก่อนจะค่อยซีมเนาะค่ะเนาะ เอารสชาติมันก่อน
นะครับอ่า
จ้ะ
คนให้เข้ากันได้บ่
เดี๋ยวคนเข้ากันแล้วก็ซีมมันก่อนจ้ะ
อ๋อ
อืม เดี๋ยว ขอน้ำปลาหน่อยหนึงจ้ะ
ขาดน้ำปลา
จ้ะ เพิ่มความขมจักหน่อยกัน
ข้าวคั่วใส่แล้วข้าวคั่วก็พริกอ่ะ หิวข้าวปะเนี่ย
ข้าวคั่วอีกบ่
อืม ไป
จังหอมเนาะ
จัดหนักๆไปเลย คง
เขาก็เอาลูกโดดเอาไป
บ่ละคุณเจ๊คมๆไปโลด
เผ็ดๆขมๆติ
พริก อืม
อาจัดให้ อ่า อืม งามบ่ มาแล้วจ้ะมากินข้าวน้ำกันเด้อ ข้าวเช้า หัวก็มาจากกรุงเทพมาหัวก็มาฮอด เฮ็ดก้อยเสือสู่พี่ซื้อน้องกินมา
เอาละครับนี่กำลังสิเรียบร้อยแล้ว
จ้า อ่ะซีมอีกจังหลอบกันจ้ะ
เดี๋ยวเป็นจังได
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
ท้องปั่นป่วนแล้วบัดนี้เดี๋ยวจัดใส่จานให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะ
ไป ว่าน มีข้ามไปถ่ายที่พุ่นถึงนี่
ทั้งตาไปถ่ายพี่มันไม่ได้
เอาไปบ่ไป ไปพุ่นไม่ถ่ายอยู่นี่ อยู่นี่เนาะ
ว้าวอู้สุดยอดเลย
ชั่วโมงมันก็บ่มีมันมันเห็นมีทอดใกล้ท่านก็มีบ่มีมันเลย
นั่งกินข้าวจักนาทีเนี่ยเด้อ นั่งกินจักนาทีก่อน
อืม อ่าเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยว
เอาไป
ถ้า
เอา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 ไว้บน
อ่า แป๊บนึงนะครับเนาะเดี๋ยว เพิ่นเอากับข้าวมาเพิ่มอีกจักหน่อยหนึงครับแป๊บนึงอืม
นี่นี่นี่อันนั้นมา พี่หน้าดอก
อันนี้กะ จุจ้ะ จุตับจุเนื้อผักขี้ริ้ว อันนี้กะ ย่างเอ้ยก้อยเสือจ้ะ แจ่วขม มามากินน้ำกันจ้ะมา
ตำหุ่งท่านได้มาอยู่
โอ้ยตำบักหุ่งเดี๋ยวกันมา
อืม
อุ่นเครื่องไปเรื่อยๆกัน
อ่า เนี่ยตามวิถีแบบบ้านเฮาครับตามวิถีวิถีอีสานบ้านเฮาครับกินกันยังเป็นแบบแบบพี่แบบน้อง
มาดอกเอา
พี่เด้อ
อืม
ครับ
กินกินแซ่บ
มักจะถูกจับน่ะ
เรียกออกมาถ่าย
กินอยากกินก็ว่าได้มาหากันนักเสียแล้ว
ห่วย
มีคนอย่างอ่ะมันมาแบบ
ไปเยี่ยมอยู่บ้างฮะ
เอิ้นเอิ้นกันมาเลย
อืม
อืม
แล้วปรับขึ้นแล้วปรับ
แล้วครับตำฮุงก็มาแล้วครับโอ้ตำบักทั่วมาตำฮุง
ตำบักทั่วมาแล้วจ้ะ ตำบักทั่ว ใส่บักกอกโอ
อื ม
อันนี้แซ่บกว่า
้ ใส่ปูหน้าพร้อมอ่ะ
หอมดีใช่ปะ
อัน
หอมห่วยห่วย
อ๋ออ๋อ ยับ
ผสมอะไรไม่ถึงน้ำมันมันยาก
ยากยัง
อยากร้านจะเนาะไม่เคยกินอยู่ร้าน
ของเราเนาะ
ต้องคุณถึงเวลา
เอาเอาเข้ามาเนาะ
เอาไปใส่
บ่
เอาเนี่ย
เอากินมาเนี่ยเอาน้องไปเล่นวัดเด้อ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวไปแล้วคุณคุณมีงานศพอยู่
น้าไว้มายังเขาน้าไว้
มาเด้
มามาไว้ไม่เขามามาค่าเดียวแม่ค่าเดียว
อ
มาพี่
มาฮอดเดี๋ยวนี้มาค่าเดียว
มากินข้าวมากินข้าว
จะค่อยไป
เริ่มมาก่อนมันไม่
ยังไปไปมาค่ะเดียว
กิน
มาพี่
เอาเดี๋ยว
โอ้
มาแล้ว
เอามามา
เดี๋ยวบางหน้าไปตัดกิน
เอาเอา
เอาเดี๋ยว
ทางพี่มาถึงผัก
มาเข้ากินก่อน
ก่อน
ทางนี้มาทางนี้
โอ้ยได้หยังกินแล้วเนี่ย
มา
ลาบงัว
มีมีหลายอย่าง
เออกินกินเออ
นางลงนางลงค่ะเดียว
เอามา
น้อยเดียวน้อยเดียว
มาสองคนนี่ติ
มาสองคน
โอ้ย
ลูกไปโรงเรียนที่ตำรวจ
นี่ครับมา
ก้อยงัว
อันละ
อืม
จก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 
ห้องพี่ห้องน้องนี่อันนี้สุกแล้ว ขัวให้แล้วอ่ะ
ว่าสิอาบว่าสิอาบน้ำว่าสิไปอัน
บ่อาบบ่ต้องอาบหรอกน้ำหนาหนาว
นี่แม่ไปงานเพิ่นไป
มันบ่ค่อยสกปรกดอกหนาหนาว
งานศพแม่
กินกินแล้วไปเกี่ยวเขา
งานศพแม่ บ่ได้เกี่ยวเด้อ ตั้งแต่เกี่ยวอ่ะ จะสิไปเผาผีละมัน ถ้ากันมาใดธุระใดไปหยังมาหยังมาเปล่ามาฟังหรือมา
มาเล่นมาเล่น
หลายมือ
มาเล่นบ้าน
มาถึงท้องไก่ค่ะ
ว่าจะออกตลาดฮอดบ้านมา
อืม
ดีใช่ปะ
ซื้อเนื้อแล้วเข้าบ้านเลย
ที่ไปตลาดมาพี่เลย
อืม
ก็แล้วจากมาแล้วก็มา
สดเนาะลูกก็บ่อยู่
มาก่อนด้วยกัน ขอฟังแม่สาว รถกับรถต้นโตสิ ไปตัว
ขอแซ่บแบบ
อืม
แซ่บเลยละมึงแม่
เห็นนักกินบ่ได้ทิมนักกินนักเดียว ผู้ใดว่ากินเขาบ่แซ่บ ถ้านี่นำอย่างเดียว
งานมาขอก่อน
เป็นยัง
เอาแล้วนะครับเนาะ บัดนี้แค่นี้แค่นี้นะครับเนาะ
เอาเจ้าฟังเลย
นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อครับผมครับสวัสดีครับ